สวัสดีคุณผู้ชมที่กำลังติดตามรับชมบุญมาทีวี PSI ช่อง 67 ช่องเด็ดของคนไทยนะครับ ต้อนรับพี่น้องคุณผู้ชมเข้าสู่รายการพิเศษของทางช่องบุญมาทีวีนะครับมื้อนี้บ้าวกำบุญมาซอยอยู่ที่ห้องประชุมสโมสรกรมประชาสัมพันธ์ ซอยอารีสัมพันธ์เขตพญาไทกรุงเทพมหานครนะครับ มาแสดงความยินดีแล้วก็ เว้าคุยกับทางท่านดร.บุญมาพันดวงประธานกรรมการบริษัท PB อินเตอร์กรุ๊ปประเทศไทยจำกัด ในโอกาสที่เขารับรางวัลผลิตภัณฑ์สินค้ายอดเยี่ยมแห่งปีหรือ The Quality Award 2024 ไปเบิ้งไปชมบรรยากาศนะฮะแล้วก็ไปเบิ้งบรรยากาศในห้องประชุมในการรับรางวัลเดี๋ยวจะค่อยมาบอกจะค่อยมาคุยกับทางท่านประธานแล้วก็แสดงความยินดีกับทางท่านประธานบุญมาพันดวงนะเดี๋ยวตามเอากันมานะเดี๋ยวไปดูนะไปดูบรรยากาศข้างในนะครับ ครับคุณผู้ชมที่เคารพครับมหกรรมอยู่กับทางท่านประธานบุญมาพันดวงประธานกรรมการบริษัทพีบีอินเตอร์กรุ๊ปประเทศไทยจำกัด ซึ่งเมื่อนี้นะจ้างที่มหกรรมเว้าสู่พี่สู่น้องฟังแต่ในช่วงแรกว่ามาแสดงความยินดี แล้วก็ดีใจกับทางท่านประธานนะที่มีโอกาสได้เข้ารับรางวัลผลิตภัณฑ์ธุรกิจยอดเยี่ยม หรือว่า The Quality Award 2024 ครับสวัสดีครับท่านสวัสดีครับสวัสดีครับครับเมื่อนี้มาแสดง
ครับ สวัสดีครับ ขออนุญาตบ่แม่นท่าใหญ่เด้อนี่
ครับ คือวางสัตว์
มันสวัสดีบ่ได้
สวัสดีว่าไงอ๋อ
<laughs> มันถือหลายอย่าง
ครับมาถือหลายอย่างครับว่าเป็นอย่างครับพี่น้องเพิ่นให้อภัยกันไว้สั่น
ครับ ครับ ครับ
คือถือหลายอันมาลุ่มพุ่มพัวแต่เป็นยังไง
อันนี้ล่าสุดครับเป็น
ครับ
รางวัลเกี่ยวกับ
ครับ
ของผลิตภัณฑ์ยอดเยี่ยมของบริษัท PB อินเตอร์กรุ๊ปประเทศไทยจำกัดนะครับ
ครับ
สินค้าของเฮา
ครับคือหมายถึงว่าสินค้าผลิตภัณฑ์ของบริษัทพีบีอินเตอร์กรุ๊ปประเทศไทยจำกัดนี่อยู่ในรางวัลนี้แหละ
ครับ แม่นครับนี่ครับ
โอ้ครับ
เป็นจั่งซั้นความหมาย
ครับมีอย่างแน่ที่ได้รับรางวัลมื้อนี้
น้ำสไลแดงครับที่ยังยอดขายจำหน่ายขายดีครับยาสีฟันแอตตราแซน
ครับครับ ครับผม
นะครับหรือสิเป็นทางด้านของวีวันเฮิร์บ
ครับ ครับ
สบู่สมุนไพรยาไพชิงหลิง
ครับ ครับ
นะครับกาแฟบีสตรอง
ครับ
เบียร์สตาร์ที่ดูแลเรื่องของสายตาเลอฟ้าอาหารเสริมคุณสุภาพสตรี
ครับ ครับ ครับ
แล้วยังมีทางด้านของ เกี่ยวกับพืชนะดินดีปุ๋ยดีก็คือซุปเปอร์ชัว
อื มครับๆอืมครับอ๋อ
ซุปเปอร์ชัวหัวเชื้อจุลินทรีย์นะครับบุญมาฟาสโกรนี่ถือว่าให้ไล่ขายดีสุด
ครับๆอือฮึ ครับ อืมครับผม
บุญมาฟาสโกรบุญมามีฟอร์ดและก็ไม่ล่าสุดครับ
ครับ อือฮึ ครับ
ผลิตภัณฑ์ของเราคือลมบุญดมแล้วสดชื่นครับทั้งท่าทั้งนวดนะใส่ได้ครับ
อืม ล้มบุญนี่คือผลิตภัณฑ์ตัวใหม่โอ้ครับผมครับท่านประธานที่รางวัลที่ได้รับมาหลายๆนะบ่ว่าสิเป็นรางวัล
แมนครับ ใส่ดี ครับ
CEO
ครับ
ยอดเยี่ยมแล้วก็ผลิตภัณฑ์ยอดเยี่ยมกับความรู้สึกที่ได้รับรางวัลมื้อนี้นะครับกับผลิตภัณฑ์สินค้าคุณภาพยอดเยี่ยม
ครับ
2024 ในความรู้สึกเป็นจั่งใดแหน่
ก็ดีใจนะครับก็เพิ่มทวีคูณเพราะว่าบางครั้งการรับรางวัลเนี่ยนะครับเฮามันได้ต่อเนื่อง
ครับ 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 อืมครับครับๆครับ
ก็คือหนึ่งผลิตภัณฑ์ของเฮาได้ ผ่านการรับรองนะครับว่า
ครับผม
เป็นหนึ่งแล้วก็บ่แม่นว่าอยู่ๆเฮาก็มารับกันโลดนะก็เลยผ่านการคัดกรองจากคณะกรรมการด้วย
อืมครับ อ๋อครับมี
นะครับในการมารับรางวัลในเทื่อนี้นะครับโดยเฉพาะสินค้าของเรา
ครับ ครับ อือฮึ
นะครับ
ครับมีคณะกรรมการในการคัดเลือกคัดกรองไม่ใช่จะได้อยู่ไสก็ได้คือรางวัลที่เข้ามาเนี่ย
แม่น ครับ
มีไม่กี่คนไม่กี่บริษัทที่เข้ามารับรางวัลตรงนี้นะ
บริษัทครับ เขาก็แยกสาขากันไป
ครับ อืมครับ
นะครับ
แล้วแนวทางที่สิพัฒนาหรือว่าแนวทางของสินค้ากับรางวัลที่ได้มาอยู่เนี่ยกับพัฒนาสินค้าพัฒนาธุรกิจข้างหน้าท่านประธานมีแนวทางหรือว่าอิหยังจั่งใดบ่ครับ
ก็หนึ่งเรื่องของผลิตภัณฑ์ของเรานะครับแต่ละตัวก็คือยังขายได้ดีอยู่นะครับก็เสริมขึ้นมาล่าสุดเกี่ยวกับลมบุญที่เติมทางด้านของการเป็นน้ำมันทั้งนวดทั้งทาทั้งดมเนาะ
ครับ ครับ อืม อืมๆครับๆอือฮึครับ
ที่ถือว่าเป็นตัวใหม่ไฮไลต์ของเรา นะครับแล้วก็อนาคตข้างหน้าอาจจะมีอิหยังเพิ่มเติมขึ้นมาก็ต้องรอติดตามนะครับว่าจากช่องบุญมาทีวีแหน่จากหลายๆสื่อทั้งวิทยุทีวีนะครับของ
อืมครับ ครับ
ไทเฮาของบริษัทพีบีอินเตอร์กรุ๊ปประเทศไทยจำกัดว่าทั่วไปเนาะ
อืม ครับผมแล้วก็ในช่วงท้ายๆเนี่ยครับอยากให้ท่านประธานเนี่ยได้ฝากถึงพี่น้องผู้ชมที่กำลังรับชมรายการเราอยู่แล้วก็ความมั่นใจในการใช้สินค้าในการใช้ผลิตภัณฑ์
ครับ ครับ
กับทางคุณผู้ชมอยู่นะครับเชิญครับ
ก็ต้องขอบคุณนะครับ อีกครั้งนะครับสำหรับผู้ที่ไว้วางใจผลิตภัณฑ์จากบุญมาพันดวงบริษัทพีบีของเฮาที่เฮ็ดให้ บริษัทของเฮาเติบโตขึ้นมาโดยการใช้ผลิตภัณฑ์และก็ดีปากต่อปากบอกต่อกันไปแล้วก็ของเราก็จะไม่หยุดนิ่งก็จะพัฒนาเพิ่มเติมขึ้นเรื่อยอย่างสาหร่ายแดงของเราเนี่ยครับก็จะเพิ่มสมุนไพรเข้ามาเรื่อยๆเป็นเจเนอเรชันที่3แล้ว
อืมครับ อืมครับครับอือฮึ
นะครับที่ ถึงสิเพิ่มสมุนไพรเข้ามาจังตัวใหม่ล่าสุดนะครับจากนอกจากสาหร่ายแดงแล้วเปลือกมังคุดสกัดแล้ว
ครับ อืม ครับ
ยังมีการเสริมว่านกาบหอยการเสริมเปลือกสนแดงสกัดการเสริมสารสกัดจากเมล็ดลำไยเพิ่มขึ้นมา
อืมๆครับ อือฮึ อืม ครับ
เพื่อประสิทธิภาพที่ดีตามยุคตามสมัยทันสมัยขึ้นมาเรื่อยๆ
อือฮึ ครับผมอยู่ในโฉมใหม่
เนาะ ครับ
ลักษณะของรูปโฉมใหม่
ครับ ก็นี่ครับรูปโฉมใหม่ตามที่ภาพโลโก้ขึ้นมาให้เนาะนะครับสลาก
อ่า ครับ อือฮึ
กล่องสีฟ้าฝากล่องสีทอง
ครับ
นะครับตัวใหม่ใช้ไรกว่าเดิมราคา 1,290 บาทนั่นเองนะครับ
ครับช่องทางในการติดต่อสั่งซื้อสินค้าของเราเป็นจั่งใดแหน่
การติดตามได้ครับทางสถานีวิทยุและก็ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ
ครับ
ทางโซเชียลในทาง หลายๆ หม่องหลายๆพื้นที่นะครับที่ติดต่อโดยเฉพาะศูนย์จำหน่ายประจำพื้นที่แต่ละเขตแต่ละพื้นที่ที่เราแต่งตั้งอย่างเป็นทางการนั่นเองนะครับ
ครับ อือฮึ ครับครับผมในช่วงท้ายนะต้องขอขอบคุณทางท่านประธานที่ให้โอกาสพ่อกำได้มีโอกาสได้มาเว้ามาคุยและก็แสดงความยินดีกับทางท่านประธานที่มีโอกาสเข้ารับรางวัล
ครับ ครับ ครับ
ผลิตภัณฑ์สินค้ายอดเยี่ยม
ครับ
แห่งปีหรือว่า The Quality Award 2024 ขอบคุณท่านประธานหลายๆนะไว้โอกาสหน้าหรือว่าทั้งท่านประธานมีคิวเขารับรางวัลอยู่ใสเดี๋ยวพ่อกำจะไปติดตามตรงนั้นมาให้พี่น้องในเบื้องแล้วก็มีรางวัลการันตียืนยันจากทั้งท่านประธานบุญมาพันดวงมาให้พี่ให้น้องมั่นใจว่าเป็นสินค้าคุณภาพอย่างแน่นอนนะครับ
ครับ ครับ ครับผม
ต้องขอบพระคุณท่านประธานมากๆนะครับขอบคุณครับครับขอบคุณ
ครับขอบคุณครับขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับขอบคุณครับ
ครับไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่เดี๋ยวมีสิ่งดีๆจะนำมาให้พี่น้องคุณผู้ชมได้รับชมกันสำหรับ รายการนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ